หากพูดถึงยานพาหนะที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยและเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติเป็นอย่างดีคงหนีไม่พ้นรถสามล้อหรือตุ๊กตุ๊กแต่วันนี้ตุ๊กตุ๊กจะไม่ใช่เพียงรถโดยสารภายในประเทศอีกต่อไปเพราะมันกำลังจะกลายเป็นยานพาหนะเพื่อสิ่งแวดล้อมสัญชาติไทยที่มีมลพิษเป็นศูนย์และกำลังเป็นที่สนใจของหลายประเทศระดับโลกภายใต้ชื่ออรุณสวัสดิ์ตุ๊กตุ๊กพลังงานไฟฟ้า พลอากาศโทมรกตชาญสำรวจอดีตเจ้ากรมสรรพาวุธทหารอากาศประธานบริหารบริษัท Clean Fuel Energy Enterprise จำกัดคือผู้ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจและความรู้ที่สั่งสมมาคิดค้นและพัฒนารถตุ๊กตุ๊กไฟฟ้าเล่าว่าแรงบันดาลใจในการผลิตตุ๊กตุ๊กพลังงานไฟฟ้าเกิดจากการเห็นความสำคัญของปัญหามลพิษในกรุงเทพมหานครจึงต้องการสร้างรถที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยสาเหตุที่เลือกตุ๊กตุ๊กเพราะเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยและขณะนี้ตุ๊กตุ๊กพลังงานไฟฟ้าได้ผ่านมาตรฐานยูโรจนประเทศฝรั่งเศสสั่งซื้อไปใช้เพื่อลดมลพิษในประเทศรวมทั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายในทวีปยุโรปอีกด้วย
รถของเราเนี่ยฝรั่งเศสสั่งอะ Euro standard อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะเราทำอะไรได้หลายอย่างแล้วทุกอย่างนี่เรา perfect แล้วเราเราส่งมันต้อง perfect เลยนี่อันที่หนึ่งเงียบมากไม่คือไม่มีน้ำมันไหลเลอะเทอะนี่ข้อหนึ่งนะข้อสองเนี่ยวิ่งความเร็วเนี่ยใช้ได้เลยขึ้นเนินนี่ของเขายังขึ้นมาได้เลยของรถตุ๊กๆขึ้นได้ของเราขึ้นเนินได้ ข้อสองนะข้อสามนี่น่าสนใจ เขาบอกว่าเขาอยู่ที่สาทรเนี่ยเขาจะต้องขับรถออกมาที่ชานเมืองแถวแถวอะไรสวนจตุจักรอะไรเงี้ยนะฮะเพื่อมาเติมแก๊ส เติมแล้วก็วิ่งกลับเข้าไปที่สาทรใหม่เขาบอกเขาไปมาเนี่ยใช้เวลาชั่วโมงครึ่ง นะฮะเสียเสียแก๊สไปอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาไปวิ่งที่นู่นได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องวิ่งออกมานี่อีกแล้วเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้วันละสองครั้งเขาบอกว่าเขารำคาญมากแต่ไอ้ตุ๊กตุ๊กไฟฟ้าเนี่ยเขาชาร์จที่ไหนก็ได้ที่บ้านไปรับทานข้าวกลางวันก็เสียบปลั๊กแล้วก็ทานข้าวนอนสักพักแล้ว มาใหม่มันก็ใช้ได้
วัสดุที่ใช้ในการผลิตตุ๊กตุ๊กพลังงานไฟฟ้านั้นทำมาจากไฟเบอร์กลาสส่วนโครงสร้างทำมาจากเหล็กรวมทั้งมีการติดตั้งกันชนไว้รอบคันจึงมีความแข็งแรงและปลอดภัยใช้แบตเตอรี่ในการขับเคลื่อนโดยการชาร์จหนึ่งครั้งใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงวิ่งได้หนึ่งร้อยกิโลเมตรเสียค่าไฟเพียงยี่สิบบาทเท่านั้นสำหรับในประเทศไทยมีการซื้อไปใช้กว่าเจ็ดร้อยคันแล้วส่วนใหญ่ใช้ในโรงแรมและสถานที่ท่องเที่ยวเพราะประหยัดพลังงานไม่มีกลิ่นเหม็นและเสียงดังรบกวน นอกจากนี้พลอากาศโทมรกตยังกล่าวด้วยว่าปัจจุบันโลกหันมาให้ความสำคัญกับปัญหาสิ่งแวดล้อมมากขึ้นโดยเฉพาะประเทศไทยเองมีปริมาณมลพิษสูงกว่าเกณฑ์ถึงห้าเท่าดังนั้นจึงต้องการผลักดันให้รัฐบาลและคนไทยส่งเสริมและใส่ใจในการแก้ปัญหานี้อย่างจริงจัง
และมลพิษตอนนี้เขาบอกแล้วมันมากกว่าเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้อะประมาณห้าเท่าเฉพาะในกรุงเทพนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าอันนี้ไปเนี่ยหนึ่งเป็น image ของกรุงเทพข้อสองช่วยให้กรุงเทพสะอาดข้อสามช่วยไม่ให้พลเมืองที่อยู่ในกรุงเทพที่แออัดเนี่ย เจ็บป่วยเมื่อหายจากการเจ็บป่วยรัฐบาลก็ไม่ต้อง subsidize ที่จะไปค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันมันได้มันได้หลายตัวเลยแล้วยังประหยัด ประหยัดแรงงานด้วย
และนี่คือตุ๊กตุ๊กพลังงานไฟฟ้าผลงานของคนไทย ซึ่งนอกจากจะช่วยประหยัดพลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนในการเผยแพร่เอกลักษณ์และความภาคภูมิใจของประเทศไทย ให้คนทั่วโลกได้เห็นว่าความสามารถของคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก กิติพล แดงเกียรติกำจรถ่ายภาพ รุ่งโรจน์ตั้งนภากร ทีมข่าวสังคมนิวทีวี รายงาน